กรรมสนองกรรม ทำชั่ว ได้ชั่ว ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ณเชตวนาราม ภิกษุทั้งหลายที่เที่ยวเผยแพร่ศาสนาไปทั่วทิศานุทิศ เมื่อออกพรรษาต่างก็เดินทางมาเพื่อเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมีเรื่องอันใดที่สงสัย ก็นำมาทูลถามกันตามแต่เหตุการณ์ ได้ถือปฏิบัติเช่นนี้ตลอดมา มีภิกษุพวกหนึ่ง เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านรับนิมนต์ ฉันในบ้านของคหบดีผู้หนึ่ง ขณะกำลังฉันข้าวยาคู เพื่อรอเวลาบิณฑบาต เผอิญเห็นบ้านหลังหนึ่งในที่ไม่ไกล ถูกไฟไหม้ สาเหตุเกิดจากหญิงรับใช้ของบ้านนั้น จุดไฟหุงข้าว แล้วนั่งหลับ ไฟลามลุกเชื้อเพลิงติดหลังคา แล้วไหม้อย่างรวดเร็ว ขณะไฟไหม้ในบ้านนั้นเปลวไฟโหมหนัก ส่งเสวียนหม้อซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลม ไฟติดไหม้โดยรอบพุ่งขึ้นสู่อากาศ บังเอิญมีกาตัวหนึ่งบินมาชนเสวียนหม้อ เอาคอสวมเข้าไปในวงเสวียนพอดี ไฟจึงไหม้กาตัวนั้น ตกลงมาตายไม่ไกลจากภิกษุกลุ่มนั้น ภิกษุเห็นดังนั้น ก็เกิดความสังเวชใจ จึงพูดเป็นเชิงปรารภกันว่า ท่านทั้งหลายจงดูเถิด กาบินอยู่บนอากาศอันกว้างใหญ่ไพศาล บริเวณที่เสวียนพุ่งไปในอากาศนิดเดียว ก็ยังเอาศีรษะลอดเข้าไปไหม้จนได้ นอกจากพระศาสดา คงไม่มีใครทราบบุพกรรมอันนี้ เมื่อเข้าเฝ้าก็จะขอทูลถามบุพกรรมของกาให้จงได้ แล้วเดินทางต่อไป ครั้นได้เฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว จึงทูลเล่าพฤติการของกาเท่าที่เห็นมา แล้วทูลถามว่า กานั้นได้ทำกรรมอันใดไว้ จึงประสบเคราะห์กรรมเพียงนี้พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ จึงทรงตรัสพยากรณ์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กาตัวนี้ได้เสวยผลกรรมที่ตัวก่อมาแต่อดีตชาติ มีประวัติโดยย่อว่า ในอดีตกาล กาตัวนี้เกิดเป็นชาวนาผู้หนึ่งในกรุงพาราณสี เขาพยายามฝึกโคดื้อเพื่อไว้ใช้งานไถ แม้จะพยายามฝึกเพียงไรก็ไม่สำเร็จ โคไม่ยอมทำตาม พอเดินลากไถไปหน่อยก็นอนเสีย ถูกเจ้าของตีและแทงด้วยประตัก ก็ลุกไปหน่อยนึง แล้วก็นอนตามเดิมอีก พราหมณ์พยายามอยู่หลายวันก็ไม่สำเร็จ ด้วยความโกรธสุดขีด จึงมัดฟางให้เป็นวงกลมมัดใหญ่ สวมเข้าไปในคอโค ปากก็กล่าวว่า เอา เจ้ามันอยากนอนนัก จงนอนให้สำราญเถิด ว่าแล้วก็เอาไฟแหย่เข้าที่มัดฟาง ไฟลุกไหม้ท่วมคอโคตัวนั้น โคเกิดความร้อนจึงวิ่งไป เอาตัวใส่กับแผ่นดิน ก็ดับไม่ได้ จึงถูกไฟลวกตายในที่นั้นเอง ด้วยผลกรรมของชาวนานั้น ตายแล้วไปเสวยกรรมอยู่เป็นเวลานาน เมื่อใช้กรรมสิ้นแล้วมาเกิดเป็นกา เอาศีรษะไปลอดเสวียนไฟไหม้ตายในอากาศนั่นเอง ภิกษุทั้งหลายเมื่อได้ฟังดังนั้น ต่างปลงธรรมสังเวชโดยทั่วกัน กรรมคือการกระทำของคนเรานั้น จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม เมื่อทำแล้วย่อมเป็นเงาตามบุคคลนั้นตลอดไป ตามธรรมดาคนเราจะหนีอะไรอาจหนีได้ แต่จะหนีเงาของตัวเองนั้น ไม่มีใครอาจทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ในทะเล ป่าเขา หรือที่ใดก็ตาม เงาจะตามเราไปเสมอ เช่นเดียวกับความดีความชั่วที่ตัวทำ ท่านเปรียบเหมือนเงาตามตัว ย่อมติดตามไปให้ผล ในที่ทุกหนทุกแห่ง จะช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่กำลังของกรรม ถ้ามีกำลังแรงก็มีผลเร็ว ถ้ามีกำลังอ่อนก็มีผลช้า เปรียบเสมือนสุนัขไล่เนื้อ สุนัขตัวใดกำลังมาก ก็วิ่งกัดเนื้อเร็วหน่อย ถ้ากำลังอ่อนก็ได้ช้า แต่ต้องถึงเข้าวันหนึ่งจนได้ ฉะนั้นเมื่อทำกรรมใดไว้ อย่านอนใจว่าจะไม่ให้ผล เช่น กรรมของชาวนาผู้นั้น ต้องประสบผลกรรม เพราะความชั่วที่ทำไว้ จึงควรถือเป็นคติเตือนใจว่า กรรมย่อมสนองกรรมเสมอไป กรรมใดที่ใครก่อ กรรมนั้นหนอตามสนอง เป็นไปตามครรลอง ตามกฎของคำว่ากรรม ทำชั่วต้องมั่วทุกข์ ทำดีถูกสุขหนานำ กรรมใดที่ใครทำ ผลของกรรมจะตามไป ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม
南无汉来甘那多呀耶南无阿利耶波卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列波卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金智悉利摩诃本多萨弥萨婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯他。